มาตอนนี้ลุงธรรมะสิเว้าเรื่องพระฝั้นให้ฟังนะครับ ตอนนี้จากพระฝั้นก็เข้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากออกพรรษาแล้วนี่ พระฝั้นก็ได้ออกเดินทางไปกับพระอ่อน จนถึงบ้านจีด อยู่หนองหานอุดรธานีนั่นแหละ พระอ่อนนี่เพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าพี่สาวเพิ่นบ่สำบาย พี่สาวเพิ่นอยู่บ้านดอนเงิน กุมภวาปีอุดร อันนั้นก็เป็นบ้านเกิดของพระอ่อน เพิ่นก็เลยขอแยกทางไปเยี่ยมพี่สาวเพิ่นก่อน ให้พระฝั้นน่ะอยู่บ้านจีดอยู่ผู้เดียว บ้านจีดนี่ตามธรรมดามันก็เป็นบ้านนอกคอกนา มันก็บ่มีชาวบ้านก็บ่ค่อยมีการศึกษาปานใด ก็มีตาปะขาวไว้ผมยาวผู้หนึ่งชื่อว่าไทสุข เพิ่นได้บัญญัติคำสอนขึ้นมาสอนชาวบ้านเอง เพิ่นเอิ้นว่าธรรมต่อไก่พะนะ เพิ่นก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านว่าเพิ่นเนี่ยค้นพ้อได้พ้อของดี ก็เลยเอามาช่วยให้พี่น้องชาวบ้านชาวช่องได้บรรลุธรรม หากผู้ใดอยากบรรลุธรรมอยากเห็นธรรม ก็ให้เอาไก่ ไก่หนุ่มตัวหนึ่งไก่สาวตัวหนึ่งคู่หนึ่งอะนะ มาให้คนละคู่คนละคู่ เพิ่นสิเฮ็ดให้บรรลุธรรมได้ ก็บ่ได้ยากอิหยัง แค่เอาไก่มาให้ซื่อๆแล้วก็เมียกลับไปนอนที่บ้านซื่อๆ เดี๋ยวธรรมก็สิบรรลุเอง ตาปะขาวเพิ่นก็บอกเนาะ ชาวบ้านก็ ก็บ่ได้เรียนหนังสือเนาะ ก็บ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยัง ว่าเป็นของดีเฮ็ดให้บรรลุธรรมได้ก็พากันเอาไก่มาให้ คนละสองโต คนละสองโต เชื่อหมดนั่นนะ ผู้ใดเว้าอิหยังก็เชื่อ บ่มีความเข้าใจว่าอิหยังเฮ็ดให้เป็นสุขเป็นทุกข์ได้ ตาปะขาวไทสุขนี่บอกว่า ธรรมที่เพิ่นคิดค้นขึ้นมาได้นี่เฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้ ก็เลยพากันเชื่อ อยากเห็นธรรมที่บรรลุขึ้นมาได้นี่ก็พากันนำไก่มา โอ้ หลายต่อหลายคู่แล้ววะ พระฝันเห็นจั่งซั้นก็เป็นพฤติกรรมที่แบบบ่ดี หลอกลวงชาวบ้าน เพิ่นก็นึกสงสารเมตตาชาวบ้านที่รู้บ่ทันเล่ห์เหลี่ยมของตาบักขาวเจ้าเล่ห์เนาะ ก็เลยไปเอิ้นตาบักขาวนี่ก็มาอบรมสั่งสอนให้สำนึกจักหน่อยพะนะ เพิ่นว่า ก็ตาบักขาวแล้วก็อยากให้ตาบักขาวนี่สารภาพผิด เลิกประพฤติพฤติในทางทุจริต นอกจากสิได้ละบาปละกรรมแล้วก็มันสิเฮ็ดให้ศาสนาเสื่อมพร้อม พอตาบักขาวมาแล้ว เพิ่นยอมซะที่ใดล่ะบัดนี้ เถียงคำบ่ตกฟากชอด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  เถียงทุกคำ เพราะว่าเชื่อว่าอันที่เจ้าของเฮ็ดเนี่ยมันถูก จักสิผิดหม้องใดว่านะ ชาวบ้านก็บ่ได้บังคับให้มาเชื่อ พวกเขามาศรัทธาเอง แล้วพอใจสิเอาไก่มาให้เอง ตาบักขาวเถียง เพราะจั่งซั้น ธรรมต่อไก่มันก็บ่ผิด แล้วก็ยังมายกเอาธรรมของเจ้าของขึ้นมาบัญญัติเองเป็นสรณะพะนะเพิ่นว่า เป็นที่พึ่งสี่อย่าง พุทธัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ พู้นเดะล่ะ ตาบักขาวเพิ่นบอก อวดอ้างสรรพคุณบักดึกใหญ่เลย ว่าเป็นสรณะของดี ดีกว่าของพระฝั้นอีก เพราะว่าพระฝั้นมีแค่สามสรณะ เพิ่นว่า มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของเพิ่นเพิ่มกุฏถังเข้ามาพร้อม พระฝั้นก็เลยตั้งคำถามตาบักขาวไทสุกว่า เอ้า ของเจ้ามีสรณะดี ก็อยากถามดิ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย กุฏถังเนี่ย มันหมายถึงอิหยัง มันคือเป็นสรณะได้ พระฝั้นถาม ตาบักขาวไทสุกก็ตอบคำถามพระฝั้นบ่ได้เดะบัดนี้ เฮ็ดกึกกึกกักกักอยู่ สิเลี่ยงแถไปเรื่อย กุกถัง มันหมายถึงอิหยัง บ่ฮู้ดอก แต่ว่ามันดีกว่าแท้ๆ เพิ่นก็ยังแถไปอีก แต่ว่าดีกว่าแบบใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าดีแท้ๆ เพิ่นว่า เพิ่นตอบคำถามบ่ได้เพิ่นก็แถกลับเดะว่า เอ้า คันว่าพระเก่งอธิบายให้ฟังกันนะ เข้าทางพระฝั้นแล้วบัดนี้ ก็ได้โอกาส สอนตาบักขาวให้รู้สำนึก เพิ่นก็เลยสอนตาบักขาวว่า กุฏถัง จำไว้เด้อตา จำให้ดีท่องให้ดี กุฏถัง คันตาบักขาวรู้แล้ว ว่ามันเป็นของดี ดีกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าบ่ ฟังเบิ่งเด้อ กุกถัง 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 มันเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่ง มันเกิดกับร่างกายของคน เว้าให้ชัดๆมันก็คือ โรคขี้เหี้ยน ตาปะขาวสิเอาโรคขี้เหี้ยนมาเป็นสรณะบ่ โอ้โห โรคนี้เนี่ย มันเกิดกับผู้ใด ผู้นั้นก็มีแต่ความทุกข์ บ่มีความสุขใจสุขกายแต่ประการใดเด้อ มีแต่คนรังเกียจ มันได้รับความทุกข์ทรมานจนฮอดมื้อตายพู้นเดะ ตาปะขาวก็ยังบ่ฟังอีก เถียงไปข้างๆคูๆ ผู้ที่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นตายไปหมดแล้วพะนะเพิ่นว่า สี่อย่างนี่ล่ะมันจั่งบ่ตาย ถึงตายพระอินทร์เพิ่นก็เอากระดูกมากองไว้แล้วก็เสกเอาน้ำเต้าทองมาชุบชีวิตให้ฟื้นขึ้นมาใหม่พะนะ คันเชื่อไอ้สี่สรณะของตาบะขาวนี่ โอ้ย หลวงปู่ก็เลยยกเหตุผลให้ตาบะขาวผู้แบบมีทิฏฐิความหลงผิดสูง ก็เลยยกเอาคาถาภาวนาของตาบักขาวนั่นแหละมาอ้าง ว่ามันดีวิเศษบ่มีผู้ใดสู้ได้ คาถาตาบักขาวที่เพิ่นยกมาที่บัดนี้ ยกมาใหม่ว่าซั่นเถาะ ทุ สะ นะ โส โม นะ สาธุ พะนะ คำบริกรรมเพิ่นแปดอักขระนี่ เพิ่นว่าดีอัศจรรย์ขนาด โอ้ย พระฝันนั่งฟังกะ เพิ่นเอายกมาอ้างนี่ มีแต่คนโง่งมงาย อวดรู้อวดฉลาด มาฟัง มาแปล พระฝันก็เลย เอ้า จั่งใดก็แปลให้เพิ่นฟังกันนะ จั่งซี้เด้อตาปะขาว พระสิแปลให้ฟัง มันแปลว่าจั่งใด พระฝั้นก็เลยเมตตาแปลให้ตาผาขาวผู้หลงทิฏฐิให้ฟัง ว่ามันแปลว่าจั่งใดไอ้คำแปดคำนี่ เริ่มจากคำว่าทุสะนะโส มันเป็นคาถาของเปรตสี่โต ที่ตายไปตกนรก ชื่อว่าโลหะกุมพี เป็นนรกที่มีแต่ความเดือดร้อน มีแต่ความร้อนของน้ำทองแดง เดือดปุนผ่านปุนผ่านอยู่ตลอดเวลา พอเว้ามาฮอดหม้องนี้ พระฝั้นก็เลยยกเรื่องเปรตสี่โตนี่มาเว้าให้ฟัง เปรตสี่โต ตอนมันเป็นคน มันก็เป็นลูกเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติหลายเกิดในตระกูลเศรษฐี มีอยู่นำกันสี่คน เศรษฐีแต่ละคนก็มีลูกชาย รุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละ ลูกสี่คนนั่นก็มักกัน มักกันชอบพอกัน ไปไสไปนำกัน ถูกจริตกัน ลูกเศรษฐีทั้งสี่คนก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการแท้ๆเดะล่ะ บรรดาสาวๆนี่เห็นก็พากันหลงรัก มัก มักในหน้าตา อันเป็นสมบัติประจำตัว บ่ว่าแต่หน้าตาซื่อๆเดะ มักฮอดทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองแก้วแหวน โอ้ย มีตั้งหลายอีกต่างหาก สี่หนุ่มหล่อนี่ อาศัยความเป็นหนุ่มรูปงามเนาะ เป็นที่หลงใหลของบรรดาอิสตรีทั้งหลาย ต่างทอดกายถวายโตเป็นนำบำเรอกามโดยบ่เลือกเลยว่ะ ว่าลูกไผเมียไผ ก็ตอบสอบตอบสนองตัณหาราคะให้หมด ลูกเศรษฐีทั้งสี่คนนี่ต่างประพฤติผิดศีลข้อสาม คือข้อกาเมสุมิจฉาจารา อย่างโชกโชนจนเป็นนิสัย ตายไปแล้วสี่คนนี่ก็ตกนรก ชื่อว่าโลหะกุมพี ก็ต้องไปว่ายอยู่ในน้ำต้มทองแดง จนละลายกายเดือดพล่านตลอดเวลา สัตว์นรกทั้งหลายที่ตกลงไปในกระทะทองแดงนี่ จมอยู่ในกระทะทองแดงตั้งแปดหมื่นปี นอนพลิกนอนหงาย จมขึ้นจมลงถึงแปดหมื่นปี จั่งสิโผล่ขึ้นมาหนึ่งเที่ย สัตว์นรกทั้งสี่ที่ตกลงไปลูกเศรษฐีสี่คนนั่นน่ะ ตกลงไป ก็ สำนึกผิด ก็อยากสิฮ้องประกาศผลกรรมของเจ้าของให้ปรากฏ เพื่อบ่ให้ผู้อื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ปรากฏว่าแต่ละตน แต่ละคน กล่าวได้ คนละหนึ่งคำ ก็จมลงไปดิ้นทุรนทุรายอีกแปดหมื่นปี จั่งสิใช้เวลาโผล่ขึ้นมาอีก แปดหมื่นปีโผล่ขึ้นมาได้เที่ยหนึ่ง ลอยอยู่เทิงน้ำทองแดง ให้ประกาศคำต่อไปได้ คาถาเปรตที่กล่าว ได้คนละคำ คาถาที่เปรตกล่าวได้ คนละโต นั่นก็คือคำว่า ทุ คนที่หนึ่ง คนที่สอง โผล่ขึ้นมา ก็บอกว่า สะ คนที่สามโผล่ขึ้นมาก็บอกว่านะ คนที่สี่โผล่ขึ้นมาก็บอกว่าโส ว่าได้คนละคำก็จมลงไปอยู่ก้นกระทะอีกคือเก่า ถ้าบาปของสัตว์ พวกนี้นี่ ยังบ่สิ้นตราบใดสัตว์ นรกพวกนี้ ก็บ่ตาย เพื่อให้ได้เสวยทุกข์ทรมาน ด้วยกรรมชั่ว ที่เจ้าของได้เฮ็ดไว้ ตาบักขาวไทยสุข ได้ฟังหลวงปู่เทศน์ จั่งได้รู้ความหมายของคำว่าทุสะนะโส มันบ่แม่นของดีตั่ว มันเป็นคาถาของสัตว์นรก ได้ยินแล้วก็จำเขามาเว้า หรือสิเรียกให้ถูกก็คือเป็นคาถาหัวใจเปรต ตาบักขาวไทยสุขเป็นผู้หัวดื้อ กับพวกสมุน ก็ยังลั่นอีกคือเก่า ว่าเป็นของดีของถูก สอนคนโง่ มันก็เข้าใจยาก ก็คือสิบ่แตกต่างจากเป่าปี่ให้ควายฟัง สันใดก็สันนั้น พระฝั้นลำพึงลำพัง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา สอนคนโง่ แต่ว่าอวดโตว่าฉลาด มันสอนยาก ยากกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเพิ่นว่า แต่ว่าพระฝั้น เพิ่นก็พยายามเปิดตาของพวกเขาให้มันรู้เห็นธรรมอันแท้จริงต่อไป บ่ยอมถอยแล้ววะ เพิ่นก็อธิบายเป็นคำคำไปอีก จั่งซี้เด้อ ตาปะขาว คำว่าทุ แปลว่าชั่ว จากสี่คำที่เปรตมันโผล่ขึ้นมา มันเว้าบ่หมด เพราะว่ามันมีเวลาน้อย มันสิจมลงไปก่อน มันก็เลยฮ้องทีละคำ คำว่าทุเนี่ย แปลว่าชั่ว สัตว์นรกโตหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาอ้าปาก มันอยากให้รู้ว่าผลกรรมชั่วของเจ้าของที่เฮ็ดไว้ตอนยังมีชีวิตเป็นลูกเศรษฐีน่ะ ความชั่วของเจ้าของที่เฮ็ดไว้แล้วน้อ ลาวจั่งได้ตกทุกข์ทรมานอยู่จั่งซี้ ลาวสิเว้าจั่งซี้ คำว่าทุกข์น่ะ แต่ว่าเขาโผล่ออกมาเว้าได้คำเดียวมันก็จมลงอยู่ก้นกระทะทองแดงอีก มันก็ถึงคราวของสัตว์นรกตัวที่สองที่โผล่ขึ้นมา ก็ได้ฮ้องคำเดียวคือกัน คำว่าสะ สะแปลว่า เฮาสิพ้นจากทุกข์ได้จั่งใด เพราะว่าความดีของเฮาบ่เคยสร้างไว้เลย เฮามีแต่กรรมชั่ว ก็เลยได้เว้าคำเดียวนั่นล่ะ คือคำว่าสะ แล้วก็จมลงไปในก้นกระทะทองแดงอีก โตที่สามได้เข้า ได้เว้าคำว่านะ คืออยาก มันก็อยากประกาศให้ผู้อื่นได้ฟังแล้วว่าเจ้าของเนี่ย ยามได้พ้นจากนรกแล้วเนี่ย เฮาสิบ่เฮ็ดความชั่ว บ่ทุจริตในกาม มิจฉาจารอีกต่อไป สัตว์ตัวที่สี่สิฮ้องว่าโส มันก็อยากประกาศให้คนได้ยินว่า คันได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ย สิให้เฮ็ดแต่ความดี สิให้ทานฟังธรรม จำศีลภาวนา อย่างเต็มที่ตลอดชีวิต นั่นแหละคือความหมายของสี่คำที่สัตว์นรกสี่โตได้กล่าวคาถาได้เพียงคนละคำ จั่งสิจมลงกระทะทองแดงอีก ให้นอนดิ้นทุรนทุรายทรมานเพิ่มเข้าไปอีก สิบหกหมื่นปี จั่งได้โผล่ขึ้นมาอีก พระฝั้นเพิ่นก็อุตส่าห์แปลเป็นคำๆให้แจ่มแจ้ง แต่ว่าตาบักขาวไทสุกกับพรรคพวกก็ยังยืนยันว่าเจ้าของถูก บ่ยอมล้มเลิกธรรมต่อไก่คือเก่า เจ็ดมื้อเต็มๆเลยว่าที่พระฝั้น พระอ่อนกับพระกูได้ซอยกันตอบปัญหาให้ตาบักขาวกับพรรคพวกได้ซักถามข้อสงสัย บ่ว่าสิยกปัญหาอิหยังมา สิถามอิหยังสิลองภูมิจั่งใด พระสามองค์นี่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกข้อ ตอบเป็นขั้นๆเป็นตอนๆบ่มีติดมีขัดเลย จนเฮ็ดให้ตาบักขาวไทสุกเนี่ย กับพวกบริวารก็ค่อยๆอ่อนข้อลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในที่สุดก็ยอมรับ แล้วก็สารภาพว่าธรรมต่อไก่ของเพิ่นเนี่ย มันก็คิดกันขึ้นมาเอง ฟังธรรมจากนั่นจากนี่แล้วก็นำคำเท่ๆพวกนั้นน่ะมาต่อกัน เพื่อให้เป็นแนวทางในการทำมาหากิน ตาบักขาวเพิ่นก็บอกว่าผมก็ยอมรับว่าพระธรรมของพระอาจารย์ทั้งสามเนี่ยถูกต้องทุกประการ เฮ็ดให้เกิดตาสว่าง และละอายใจขนาดในพฤติกรรมของเจ้าของ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกผมสิตั้งใจปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำของอาจารย์ทั้งสามพะนะ พระฝั้นฮู้ว่าเอาชนะทิฏฐิของตาปะขาวได้แล้วก็เริ่มลุกต่อไปเลย ตาปะขาว ผมของตาปะขาวนี่มันสกปรกรุงรังบ่ดีต่อสุขภาพตัดออกซะ ตาปะขาวก็บ่ยอมเว้ย อ้างว่าคันตัดแล้วเพิ่นสิป่วยตายพะนะ เพิ่นก็เลยบ่อยากตัด เอ้า หลวงปู่อ่อนก็มาสมทบ มาสนทนานำกันน่ะ ก็เลยเป็นคนรองรับว่า เออ เป็นคนรับรองว่าบ่ตายดอก ตัดโลด บ่ตายดอก ตัดโลด พระอ่อนบ่ให้ตายง่ายๆดอก รับรองอย่างแข็งขันเลย ตาปะขาวเพิ่นก็เลยยอมตัด ตัด พอตัดแล้วก็มันก็สะอาดขึ้น หน้าตาก็ดูดีสดใสกว่าเก่าว่าซั่นเถาะ แข็งแรงขึ้น บ่ตายเว้ย เพิ่นก็หลงเชื่อมาแต่โดนพะนะ เพิ่นว่าว่าสิตัดออกแล้วมันสิตาย อันนี้ก็เป็นตอนที่พระฝั้นอาจาโรเอาชนะธรรมต่อไก่ของตาบักขาวไทสุก บ่ได้ใช้อิทธิฤทธิ์ ใช้แต่เหตุผล ของพระพุทธเจ้ามายืนยันจนตาบักขาวสิโลลาบหมดทางสู้ จั่งน้อมรับปฏิปทาความรู้ความสามารถของพระอาจารย์ทั้งสาม บ่แม่นแต่ตาบักขาวเท่านั้น บริวารทั้งหลายก็ยอมฟังคำสั่งสอนของพระอาจารย์ แล้วก็ร่วมมาฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่มขึ้นอยู่ซุมื้อซุมื้อ เรื่องราวมันก็มีจั่งซี้ล่ะตอนนี้ ตอนต่อไปลุงธรรมะสิเว้าเรื่องหยังให้ฟัง มาฟังนำกันเด้อ